กิจกรรมที่ทดลองวันนี้ชื่อกิจกรรมว่าอะไรคะ
เมล็ดพืชเต้นระบำเมล็ดพืชเต้นระบำ
อ่า อุปกรณ์วันนี้มีอะไรบ้างคะหนึ่งคือ
แก้วน้ำแก้วน้้ำ
แก้วนำอ่าสองคือ
โซดา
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 อ่าสามคืออะไรคะ
แก้วน้ำ
อ่าสามคือ
และขยาย
เอาแว่นขยายสี่คือ
ขยา ย ขวดน้ำขวดน้ำ
อ่า
น้ำเปล่า
น้ำเปล่าห้าคือ เมล็ดอะไรคะ
เมล็ดเต้นระบำเมล็ดเต้นระบืำแก้ว
อ่าเมล็ดพ ช อ่า
แก้ว
อ่าขั้นตอนแรกคุณครูทำยังไงคะครูให้เด็กๆทำยังไง เทอะไรลงไปคะ เทอะไรลงไป
เทน้ำเทเทโซดา
อ่าเทโซดาลงไปในแก้ว
เทโซดา แล้วก็เทน้ำ
แล้วก็เทน้ำลงไปในแก้วอีกใบหนึ่งใช่ไหมคะ
เอา
อ่าอ่าเวลาหย่อนเมล็ดพืชลงไปในน้ำโซดาเกิดอะไรขึ้นคะ
มีฟอง
อ่าในน้ำโซดามีฟอง แล้วเป็นยังไงอีกคะเฟลลี่
แล้วก็เด้งลงเด้งลง
อ่าเมล็ดพืชก็มีการ
เด้งลง
เด้งขึ้นเด้งลง
เด้งขึ้นเด้งลง
ลอยแล้วก็จมลงใช่ไหมคะ
จมลง
เกิดจากอะไรคะ
ก็เป็นโยได้ไหม
น้ำโซดา
เกิดจากโซดา
มีฟองก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์
เต้นระบำ ฟองก็จะได้
อ่าจึงเกิดเป็นกิจกรรม เมล็ดพืชเต้นระบำใช่ไหมคะ
เมล็ดพืชเต้นระบำ
อ่าขอบคุณครับ